ไงบ้างเนาะนี่ ขอหน่อย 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 เออ ดูหน้าตาก่อน <laughs> เออ เอาแล้ว อีกคนหนึ่งรักก็ปล่อยให้รอ ได้ไหมเนี่ย <coughs> หน้าสดๆ กันมาแล้ว มันแผลบเลยนะคะทุกคน จัดของนะคะ สวัสดีค่ะ ลองมาเป็นแม่ยก ยก ยกใจให้เลย โอ้แม่สามเชย นี่ โอ้ ตายแล้ว แล้วลืมกัดกระดุม <laughs> ใครจะเข้ามาเป็นคนแรก มีใครเข้ามาไหม สองคนสองเลิฟแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ จัดบ้านนะคะ รกมากนะคะ จะบอกว่าบ้านรกมากนะคะ ตอนนี้กระดาษออฟฟิศนี่เคลียร์เต็มเลยนะคะ ทุกคน เข้ามาแล้วมาทักทายหนูหน่อยนะคะ สองคนสองเลิฟนะ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว กดเลิฟให้หน่อย ทาครีมแป๊บนึง ทาครีมมือก่อน นี่ยังไม่อาบน้ำเลยทาครีมแล้ว ไม่ได้ มันล้างมือเนาะ เราล้างมือตลอด คุณอ้าม คุณอ้าม เลิฟเลิฟ จุ๊บจุ๊บ คุณอ้าม ไม่ชวนก่อนน่ะ มาอยู่ตรงนั้นแล้ว แล้วมาชวน แล้วหนูก็มายุ่งเลย ทำกับข้าว กินข้าวเพิ่งเสร็จ กินข้าวเพิ่งเสร็จไปนั่งพัก นั่งพักก็นาฬิกาปลุก ตัวเองมีพรีเมียร์ รีบเข้าพรีเมียร์นะคุณอ้ำ <laughs> ดูรกมากเลยคุณอ้ำจัดของอะค่ะ เนี่ยของเต็ม ดู ดู ดูขยะทั้งนั้นเลย จัดบ้านค่ะคุณอ้ำค่ะ จัดบ้าน เหนื่อยมาก ดูนี่ก็ขยะ ดูดิ กว่าจะได้เอกสารแค่กองนี้นะคุณอ้ำใช้เวลา 2 วันนะคะ กว่าจะคัดแยกแล้วเลือกให้มันเหลือได้แค่นี้นะ 2 วันนะคุณอ้ำ <laughs> เหนื่อยมาก จะบอกว่าเหนื่อยมากค่ะทุกคน ขอบคุณ 16 ท่านนะคะ วันนี้เหนื่อยมากจริงๆ แล้วจะบอกว่านะ เข้ามากันยังคุณน้ำเข้ามากัน เป็นคนนะแต่ก่อนอะ ที่ว่ามัน เยอะๆนะเป็นคนอะ ตอนนั้นแบบว่าพกตังเป็นเงินสดเนาะสมัยก่อนอะแล้วบ้านเนี้ย เราอยู่นะเราไปตรงไหนยังไงเงี้ยคือเราชอบเอาตังวางไว้เรื่อยละนี่รู้ไหมว่าคราวที่แล้วอ่ะไปเจอ 2,000 นะวันนี้ได้เจอ 1,100 1,100 <laughs> แล้วเกือบเอาเช็คไปทิ้งนะคุณอ้ำ มันอยู่ในซองอ่ะดีนะว่านึกยังไงไม่เอะใจแกะซองนี้ขึ้นมาดูแล้วคุณอ้ำนี่เนี่ย <laughs> นี่เช็คแล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปเข้าก่อน ตาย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 นะคะ เกือบเอาทิ้งเงินหมื่นเลยนะเกือบทิ้งเงินหมื่นเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยตายตายตายเลยกลุ้มใจมากนะคะ สุขนี้มีแค่เราพี่หนูมามุงหลังคาครับขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะน้องยิ้มใช่ไหม <laughs> ทิ้งนะคุณอ้ำจริงๆเนี่ยดูสิ คือมันเป็นซองเนาะเขาไปใส่ซองส่งมาให้น่ะคุณอ้ำ ทีนี้ ปกติน่ะซองอ่ะวันนี้น่านึกยังไงไม่รู้2 วันเนี่ยค่ะนั่งจับนะคะเดี๋ยวศุกร์นี้ มีแค่เรานะคะเพิ่มผู้ดูแลก่อน เกือบทิ้งแล้วนะคุณอ้ำจริงนะโอ้โหแบบโหแล้วก็บางทีอะฉีกทิ้งไงคุณอ้ำฉีกกลางเลยไงเนี่ยดูดิกระดาษฉีกงี้เลยนะวันนี้คือนั่งฉีกอะอันไหนที่ไม่ใช่เกือบนะดีว่าไม่ฉีกแล้วคุณอ้ำ <laughs> คืองงมากเป็นบุญที่ยังไม่เสียเงินหมื่นนะ <laughs> ใช่ไหม <coughs> ได้เงินสดมา 1,100 นะคะเดี๋ยวจะเอาเลขท้ายไปซื้อลอตเตอรี่นะคะทุกคน ไม่นึกไม่ฝันเลยอ่ะโอ้ยเก็บไว้เป็นขวัญถุงไม่รู้เก็บกี่ปีเนี่ยกว่าจะเจอเนี่ยไม่รู้กี่ปีนะคะ 1,100 นะคะ แล้วเผอิญก็ไปเจอรูปกับ ป๊าป๊าพีทีเนาะตอน เหมือนถ่ายเป็นเหมือนตอนจีบกันใหม่ๆ <laughs> ตอนจีบกันใหม่ๆนะ ตอนนี้ก็อยู่คนละภพละชาติแล้วนะคะ ไปอยู่สุคติก็โอ้ก็ให้เมียให้ลูกให้เมียถูกลอตเตอรี่บ้างเนาะ <laughs> ไม่ถูกนะคะ ไม่ถูกนะคะ ขอบคุณ 47 ล้านดวงใจนะคะขอบคุณมากๆเลยเนี่ยหลักฐานเลยนะโอ้ยคุณอ้ำเอ้ย ถ้าฉีกไปนี่ทำไงเนี่ย ฉีกแล้วทิ้งเลยเนาะฉีกทิ้งเลยนี่เงินก็ไม่ออกจากเขานะคะเนี่ยมันมาตั้งแต่ เดือนที่แล้วแล้วคุณอ้ำ มาตั้งแต่เอกสารเนี่ยมาไอ้นี่แล้วอะ แล้วก็ไปเจอรูปนะ มีพระอะไรเนี่ย พระสังฆจาย ไอ้ที่สำคัญสำคัญเนี่ย เจอตังกับ เจอสตางค์กับเจอเงินนะคะ อาทิตย์ก่อนเจอ 2,000 2,000 นะ แบงค์พัน 2,000 อันนี้แบงค์ร้อย แบงค์หนึ่ง แบงค์พัน แบงค์หนึ่งนะคะ <laughs> แล้วมีอะไรอีกนะที่เอาทิ้งนะคะ เอาทิ้งอ่ะก็เป็น กล่องเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ เผอิญนะน้องลูกหลานสาวไม่ใช่น้องสาวนะ เดี๋ยวหยิบให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่ง <laughs> อันนี้หลานสาวก็เอาทิ้งถุงดำนะคะทุกคน อันนี้เป็นไม้ ที่ <laughs> กระดิ่งคุณอ้ำแล้วครับนะคะ ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นไม้ ที่เวลาเราถ่ายรูปเขาเรียกไม้กันสั่น เนี่ย <laughs> ไปรื้อได้มา แล้วดูหลานสาวเก็บอันนี้ทิ้งนะ ทุกคน เก็บอันเนี้ยทิ้งในถุงดำนี่หนูไปรื้อถุงออกมา <laughs> ดีนะหนูไปรื้อมานะว่าเอาทิ้งทำไมเนี่ยนะบอกว่าไหนไม่จำเป็นก็ทิ้งเดี๋ยวเข็มขัดนะเข็มขัดอันนี้ก็ยังไม่เคยได้ใช้เลยนะคะทุกคน เนี่ยดูดิเขาก็เอาของเราทิ้งนะน่าตีจริงๆนะ น่าตีมากหลานสาว <laughs> เอา เฮ็ดบ่เป็นอีกเลยนี่ เขาทำไงวะเนี่ยอ๋อนี่ไง เนี่ยดูสิเส้นนี้ยังไม่ได้ใช้เลย มาเป็นแม่ยกยกยกใจให้เลยสีดำมีสีดำกับสีเขียวนะคะเนี่ยหลานสาวเอาทิ้งนี่เก็บมาจากถุงดำนะดีไม่ยกถุงดำไปทิ้งหน้าบ้านนะแล้วก็มีแฟ้มเอกสารอย่างเงี้ยคุณอ้ำ ที่มันเนี่ย2ถุงดำนะคุณอ้ำ ใครอยากได้มามันยังใช้ได้อยู่นะมันก็เป็นแฟ้มอย่างเงี้ยแต่หลานสาวว่าอันไหนที่ไม่มีเอกสารนะคือเขาทิ้งหมดเลยอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะไปโพสต์ลงว่าใครอยากได้ให้มาเอาเนาะ เนี่ยถุงดำเนี่ย2ถุงดำเนี่ยคุณอ้ำ1ดำ2ละเกือบ3แล้วยังไม่หมดเลย เหนื่อยมากนะคะกับการ จัด52 เหนื่อยมากนะคะ มันเยอะอะเนาะคุณอ้ำตั้งแต่ที่เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเคลียร์ตรงนี้เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเอาใต้บันไดนะคะใต้บันไดนะคะใต้บันไดนะคะขอบคุณ45ล้านดวงใจด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำที่ใต้บันได โอ้ยคือมันเหนื่อยอ่ะมันเป็นของจุกจิกแล้วมันต้องดูไงอย่างเอกสารเนี่ยถ้าวันนี้ไม่ดูทุกแผ่นนะคะเห็นปะถ้าไม่ดูทุกแผ่นเนี่ยไอตัวนี้โดนทิ้งนะคะเนี่ย เช็คตัวนี้โดนทิ้งนะคะ นั่งรื้อตรงนี้เอกสารแค่นี้ใช้เวลา2 วันนะคะทุกคนขี้เคลียร์ตรงนี้ใช้เวลา2 วัน เช็ดตู้เนาะตู้มันก็ผุ่นจับเขลอะเลยนะคะ และเอกสารอะ เอกสารก็2 ชั้นเนาะ เป็นเอกสารที่ไม่สามารถทิ้งได้นะคะแต่ก็พยายามคัดไอ้ตัวที่ไม่จำเป็นนะคะที่อย่างเป็น ที่พนักงานเขาเก็บเป็นพวก ใบเสนอราคาอย่างเงี้ยคือเราปิดบริษัทแล้วเราก็ไม่ต้องใช้เนาะใบเสนอราคาหรือว่าอะไรแล้วเคลียร์ในคอมก็ยังไม่ได้เคลียร์นะคะว่ามัน อะไรต้องลบทิ้งไม่งั้นมันเปลืองเมมเนาะเขาเรียกว่ามันเปลืองเมม <laughs> ใช่ไหมมันเป็นไอ้การ์ดจออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็น่าจะ เปลืองนะคะ เปลืองพื้นที่นะคะ ตายตายตายนะคะ คนสวยขยี้ใจนะคะ พี่เจวาสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะวันนี้ก็เปิดบ้านคุยบ้านลูกชายนะขอเวลาอีก5 นาทีนะเดี๋ยวหนูก็จะลงไลฟ์แล้วเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นไปอาบน้ำเตรียมตัวนอนนะคะแล้วพรุ่งนี้ ก็จะทำกับข้าวเนาะแล้วก็จะเริ่มจัดบ้านแต่เช้าเลยนะคะเพราะไม่ได้ไปไหนนะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นแจ๋วทั้งวันนะคะทุกคน ทำทีละห้องค่ะ ใช่ตอนเนี้ยไอ้ที่ตรงที่ช่วงที่หนูไม่ได้ไลฟ์นะคุณอ้ำตรงเนี้ย คือเอกสารเนี่ยอันนี้ยังเคลียร์แล้วนี่ขนาดเคลียร์แล้วนะคุณอ้ำ <laughs> บนตัว อันนี้เคลียร์แล้วนะยังรกอยู่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เพราะว่า ต้องรื้อพวกนี้ออกให้หมดนะคะ แล้วก็อันไหนที่ไม่ใช้นะคะ ก็จะเอาไปขายมือสอง <laughs> จะไปขายมือสองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายแล้วก็ส่งไปให้เขาที่ร้านเขารับซื้อ ของมือสองนะคะก็จะส่งไปให้เขาดูนะคะว่าเขาจะอันไหนได้บ้างนะคะ คือมันรกแบบมหารกเลยนะคะ คือแบบด้วยความที่เราไม่มีเวลาเลยนะช่วงก่อนก็ออกแต่เช้าตี 3ตี 4ที่หนูไลฟ์เนาะ ตี 3แต่ตอนนี้เราคือตัดตรงนั้นไปได้แล้วนะคะเราก็จะไม่ไปยุ่งอะไรกับตรงนั้นแล้วนะคะ แล้วเราก็อยู่ในส่วนตรงนี้นะก็เลยก็จะเก็บนะคะ ก็จะเก็บ บ้านให้เกลี้ยงก่อนนะ <laughs> รกมากนะคะ แม่นางฝอยทองนะคะสวัสดีครับนะคะจาก และสุขนี้มีแค่เรานะคะ ตอนนี้เนาะ อันนี้ก็นั่งโชว์พุงนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะเนาะ อีก 3 นาทีนะคะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะ คุณอ้ำก็เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็กดติดตามเนาะ แม่นางฝอยทอง แม่นางฝอยทองนี่ก็ขึ้นอยู่นะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ถ้าไม่เพลียไม่เหนื่อยนะคะ ก็จะเข้าไปทักทายอยู่นะคะ <laughs> แม่นางฝอยทองนะคะ แม่เซียวนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่เซียวค่ะ ก็เหลือเวลาอีกสัก 3 นาทีนะคะ จะลงแล้วนะคะ แม่เซียว ขึ้นมาเปิดบ้านลูกชายนิดนึงเนาะ เดี๋ยวอาจจะสลับนะคะ ไปขึ้นบ้านลูกชายตอนเช้าๆนะคะ แล้วก็จะมาขึ้นบ้านผู้หญิงต้องแกล้งตอนเย็นๆแทนนะคะ ก็เวลานี้เนาะ ก็ขึ้นสัก นี่แหละค่ะ ขึ้นสัก 10 นาที 15 นาทีนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขึ้นมาเมื่อไหร่นี่ก็มาให้กำลังใจกันล้นหลามเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณหม่อนไหมสวัสดีครับ ในสายตาสั้นนะคะ ทุกคน พออ่านได้นะคะหม่อนไหมจุ๊บจุ๊บ love love นะคะ บ้านคุณอ้ำก็เนาะ ก็คนเยอะเหมือนเดิมนะคะ ไปซุ่มดูอยู่นะ <laughs> เนี่ย เมื่อกี้ก็แอบนะคะ เพราะทักทายไปด้วยความเนี่ย คุณอ้ำเห็นว่า คือบางทีไม่เว้นว่างเลย ไม่ว่างเว้นเลยนะคะ แต่ละวันนะคะ ทุกคนมีอะไรที่ต้องทำและด้วยอาการออฟฟิศซินโดรมนะคะ กำเริบนะคะ หยิบจับอะไรนะเยอะนะนี่มันพองขึ้นมาแล้วนะ เห็นว่าข้างนี้มันจะไม่พองนะ อีตรงเนี้ยมันจะไม่บวมนะคะ แต่ข้างขวานะคะ พอเราไปหยิบจับอะไรหรือเราพิมพ์เยอะๆอะค่ะ มันจะบวมนะคะ เนี่ยมันจะบวม ก็ต้องทายาหม่องนะคะ ทุกคืนก่อนนอน <laughs> เป็นคนเฒ่าคนแก่ไปแล้วเนี่ย และตอนนี้เห็นป่ะหน้าเหมือนอ้วนขึ้นใช่ไหมคุณอ้ำน้องยิ้ม พี่หนูอ้วนขึ้นใช่ไหม เออเหมือนหน้าอกขึ้นแต่ว่าน้ำหนักก็ขึ้นมาแค่โลหน่อยๆเองนะคะ ทุกคนไม่ถึง2 โลนะ น้ำหนักไม่ถึง2 โลนะคะ ก็ แต่ก็กินยังลืมกินยาบำรุงก่อนนอนนะคะ ยาบำรุงก็จะทำให้หนูกินข้าวเยอะได้ขึ้นนะคะ แต่ก็โอเคนะคะ ไม่อ้วกแล้วนะคะ ทุกคนไม่อ้วกเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีบ้างถ้ามันเครียดปุ๊บเนี่ย มันจิตเรามันต่อต้านเนาะว่าเราจะกินอะไรไม่ได้ คือเหมือน แต่เราก็ฝืนกินคือฝืนกินไปคือเขาไม่อ้วกนะคะ คือมันเป็นอย่างนั้นเนาะพอไม่อ้วกนี่ก็ดีใจมากๆนะคะ พี่ดาวสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ใช่ขึ้นอ้วนขึ้นมานิดนึงแม่เสี่ยวจ๋า <laughs> พี่ดาวสตูดิโอถอนข้อความทำไมเนาะหนูยังไม่ทันอ่านเลยนะอ่านแต่ชื่อนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ พิมพ์ผิดบ้านเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะไม่เป็นไรพิมพ์ผิดบ้านไม่ต้องถอนนะคะ ไม่ต้องลบ ขอบคุณนะคะพี่นานเจ้าจะลงละเด้อนะคะ พี่ดาวสวัสดีเจ้านะคะ สวัสดีค่ะนะคะ พี่ดาวขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกๆสติกเกอร์เนาะที่มีให้บ้านผู้หญิงต้องแกร่งตลอดมานะคะ ก็ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้ทุกท่านนะคะ สมความปรารถนาทุกประการเนาะ ก็ทำช่องนะคะ ก็ขอให้ปังๆนะคะ ก็ร่ำรวยร่ำรวยกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย